สามสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปัน อี พี ที่หนึ่ง จากหนังสือ ใช้เวลาแค่วันละหนึ่งนาที ชีวิตดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เขียน ฮิโรยุกิ มิยาเกะ หนึ่ง หยุดอ่านไปขีดไป อันนี้ครับผมเจอมากับตัวเองเลยว่า เอ๊ะ อะไรนะที่ทำให้เราอ่านหนังสือแล้วไม่มีสมาธิจดจ่อ เวลาที่อ่านไปเรื่อยแล้วก็บางครั้งก็หลุดโฟกัสไปบ้าง ผมก็เลยมาตั้งคำถามเขาว่า เฮ้ย อะไรกันนะที่ทำให้เราอ่านหนังสือแล้ว ไม่ได้ประสิทธิภาพมากมากเท่าที่ควร ก็เป็นเรื่องของการอ่านไปด้วยแล้วขีดไปด้วย ปกติแล้วครับผมอ่านหนังสือเนี่ยผมจะมีตัวปากกาไฮไลท์ครับในการขีด เพราะฉะนั้นเขาเลยนำเสนอว่า เอ๊ะ ไอตัวที่เป็นการขีดทุกครั้งที่เราอ่านเนี่ยครับ มันเป็นตัวที่ทำให้เราหลุดโฟกัสหรือเปล่า อยากจะเขาเลยแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเรื่องของการพับกระดาษแทน ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้ สอง ส่งข้อความแจ้งเตือน ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งครับ เวลาที่เราอยากจะปรับเปลี่ยน การคิดหรือว่ากิจกรรมอะไรบางอย่างที่เราอยากจะเพิ่มขึ้นมาครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะตื่นนอนเช้าขึ้น เราก็ใช้วิธีการคือส่งข้อความไปให้ใครสักหนึ่งคนหรือว่ากลุ่มไลน์สักหนึ่งกลุ่มครับ ว่าเราตื่นเช้าแล้วนะ เราตื่นแล้วนะ หรือแม้กระทั่งเราจะอ่านหนังสือแล้วนะ เราก็ส่งข้อความข้อความไปว่าเราอ่านหนังสือแล้วนะ สาม จากศูนย์กลายเป็นหนึ่ง ตัวนี้เป็นมุมมองทัศนะของผู้เขียนนะครับ ที่เขามีมุมมองว่าถ้าวันนี้เราทำอะไรสักหนึ่งอย่างครับ ถ้าสมมุติเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราเริ่มจากศูนย์และขยับมาเป็นหนึ่งได้ นั่นหมายความว่าจากหนึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นสอง จากสองก็อาจจะกลายเป็นสี่ จากสี่ก็อาจจะกลายเป็นห้า หรืออาจจากห้าก็อาจจะกลายเป็นสิบ ในตรงกันข้ามกันครับ ถ้าสมมติเป็นตัวสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ก็คือสิ่งที่เราอยากจะเอามันออกไปอะครับ ถ้าเรายอมแพ้กับมัน ยกตัวอย่างเช่นนะสมมุติว่าสูบบุหรี่ครับ ถ้าเราบอกว่า เอ๊ะ ก็หนึ่งม้วนเอง นั่นหมายความว่าจากศูนย์ที่เราไม่สูบเลยมาเป็นหนึ่ง แล้วจากไอ้หนึ่งม้วนนั้นน่ะ ก็จะกลายเป็นสอง และไอ้จากหนึ่งสองม้วนนั้นน่ะ ก็อาจจะกลายเป็นสาม และอาจจะกลายเป็นสี่ ทำให้การตั้งใจที่เราจะกระทำอะไรสักหนึ่งอย่างครับ ก็อาจจะหลุดออกไปได้เนาะ สำหรับผมมีเพียงแค่นี้ครับ สามสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปัน สาม สอง หนึ่ง สามสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปัน อี พี ที่หนึ่งจากหนังสือ ใช้เวลาแค่หนึ่ง ใช้เวลาแค่วันละหนึ่งนาที โอเคเอาใหม่ สามสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปัน สาม สามสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปัน สามเรื่องที่ผมอยากจะแบ่งปัน สามสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปัน อี พี ที่หนึ่ง จากหนังสือ